มาดิ
เดี๋ยวไปเอาสอนมาเลย
เร็ว
แต่มันหืดนะ
ไปเอาสอนมาให้พ่อพี่มา
วันนี้เจ๊มาแล้วค่ะ วันนี้เจ๊กินหน่อไม้ค่ะ โอ้ยเจ๊น่าอร่อยมากเลย เจ๊หยิบผัก โมมผักด้วย เนี่ยทาทางเลยไหมมือออกเลยไหม
อ้าย
มือออก
สงสาร
มือออกแล้วนิ้วก้อย นิ้วก้อยออกแล้ว
ไอ้ลุง
โอเคครับวันนี้
เจ็บปากกัน
เยี่ยม วันนี้เจ๊มาเล่นด้วยครับ ไม่ได้เจอเจ๊นานหลังจากที่ ฮะ เอา มึงฝืนใจเป็นเจ๊วะเนี่ย
มันเจ๊
ฝืนใจเป็นเจ๊นะฮะ มึงคือมาจำแก้วจำหยังสนะ
ตับหยังก็ไม่
จำแก้วที่ล่ะ
เดี๋ยว
ใส่หมูอ่ะน่ะ
เดี๋ยวเอาสอนมาหน่อยนะ
วันนี้เจ๊มาจากไหนฮะ
มาจากบ้าน
มึงปากแซลมอนมากบัดนี้เอา
เจ๊จะชอบทำร้ายร่างกายนะฮะ
มามานะ
ไม่เอานะฮะ ไม่เอา บังคับให้เป็นเจ
ก็มาอันเดียว
อ่าน
เออบังคับเนี่ย
อ่านดีดิ
ลองเอา มือข้างนี้แตะไรข้างนั้นดู เอาหลังมือแตะได้บ่ เอาข้างนี้ก็ได้ เออบ่ได้เป็นตุ้นแล้วเอาแตะเบิ่งดู
เออแต่
บ่เอาไล่ไง ทั้งหลังมือแหม
ผู้ชายก็จะเฮ็ดบ่ได้
น่าเรียกก็เฮ็ดบ่ ใจก็เห็น เจ๊ มึงเห็นได้โอ้มันมือมันถึง
เออมึงมันถึงมันมาเป็นกระเทย
เออ
แม่มา
เห็นเบิ่งดูเห็นได้เดี๋ยวเบิ่งดูเอาข้างนี้ น่าเดียวเฮ็ดบ่
เดี๋ยว
น่าเดียวเฮ็ดดู
หน่อย
เฮ็ดให้เคยพูด
นี่เคยพุ่มไหนบ่มือแตะ
เฮ็ดเคยพูดเป็นเหมือนตัวอย่าง
มึงเลยกินหอดปลาแซลมอน
เออ เอาน่าจะเฮ็ดแบบนี้
น่าเดี๋ยวเฮ็ดแบบนี้น่าเดี๋ยวเฮ็ด
นี่อาหารเย็นนะครับ
ไม่นะถึงน้ำ
คุณจ่อยได้กินอาหารนะครับ คุณจ่อย เออ เอาข้างนี้เอ้ย
สงสารมัน
แซ่บบ่
ทำไมมันเปรี้ยวอร่อยจัง
ว่าไปปงเด้อ
เออ
เอามันไปนั่งเด้อหามากุ้ม
เออ ซื้อเสื้อผ้าให้ไหมซื้อเสื้อผ้าให้ไหม
เออซื้อเสื้อผ้าซื้อเกิบแต่พามันไปกินไข่ KFC
เออ มื้ออื่นคันแต่งหน้าไปสิพาไปกิน KFC เออ
แต่งหน้า
ไปอยู่บ่
เบียร์ไปบ่อีเดียนมาแต่ง
แต่งหน้าพร้อมเลยหน้าเดียวกับแต่งหน้า
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวอีเดียนยอมรับ
แต่งหน้าเลย
บานั่น
จอมตะกะ <laughs> แสดงว่าไม่เคยกิน เดี๋ยวจะพาไปกินไก่ KFC ครับ อยู่บ้านมึงได้กินข้าวกับอะไร
มันบ่หยิบบ่ได้เป็นคน
มันเขินเนี่ยอีเจเขิน
อ๋อ มือออก
กินอันนี้บ่แม่ก่อนเห็นปะ
bye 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 กล่องด้วย bye bye นะคะ bye bye ค่ะ